ก็อาจารย์เป่าเสร็จแล้วหนูก็กินน้ำหนูก็ไปอ้วกอ้วกหลายครั้งมากเลยอะค่ะ
อืม
อาเจียนเลยอะค่ะหนูเพลียไปเลยวันนั้น
อ๋อ อ่า
ใช่ค่ะมันแบบ คือมันพุ่งเลยค่ะ
อืม
พอกินนะเป่าเสร็จแล้วก็ไปกินน้ำคือมันพุ่งออกพุ่งออกเลยค่ะวันนั้นนะคะ
อ่า
เพลียมากเลยค่ะ
อันนี้เป่าออนไลน์นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ พลัง
มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ่า ตอน
ค่ะ
ตอนครั้งนั้นกับครั้งนี้ความรู้สึกมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง
ครั้งนี้ไม่เหมือนไม่อ้วกไม่อะไรนะคะแต่ว่า ตอนแรกแรกมันจะมึนๆตรงหัวแล้วเหมือนมีอะไรออก ตรงหัวเราอะค่ะมันจะโล่งไปเลยอะค่ะ มันจะ ตื้อๆปวดปวดหัวอะค่ะอาจารย์แล้วมันก็
อืมอืม
เหมือนอะไรออกไปอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะตอนแรกมันจะปวดปวดนะคะแล้วมันก็จะมันโล่งไปเลยอะค่ะ เหมือนเราโล่งโล่งหัวโล่งอะไรไปเลยอะ ค่ะโดนของน่าจะ
อืมก็เอาน้ำมนต์ที่อาจารย์เสกให้อะไปดื่มไปอาบไปผสมน้ำดื่มไปอะไรที่เขาดื่มด้วยนะ
ค่ะ
อ่ามันจะได้ช่วยชำระล้าง
ค่ะ
เคลียร์พลังงานให้ออก
ค่ะ
อาจารย์ก็ช่วย
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ